สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PODCAST ปรับจูนการ์ตูนไทยค่ะ PODCAST ที่จะมารวมเรื่องเล่าเรื่องเรานะคะเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับวงการแอนิเมชันไทยค่ะ แน่นอนค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาฟัง PODCAST อันนี้นะคะ ก็ต้องคุ้นเคยกับแอนิเมชันอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันไทยหรือว่าแอนิเมชันต่างประเทศค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารวมเรื่องราวนะคะเล่าประเด็นต่างๆเกี่ยวกับแอนิเมชันไทยค่ะ และแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ เราไม่ได้มาพูดคุยคนเดียวนะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะนั่นก็คือคุณชยานิน เลียวไพโรจน์นะคะ หรือว่าคุณดีของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
อย่างแรกก็อยากให้คุณดีแนะนำตัวเองก่อนค่ะว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ค่ะ มีอะไรบ้าง
อ่า พูดได้ทุกอย่างเลยครับ
ได้ค่ะ
ชื่อชยานินเลี้ยวไพโรจน์นะครับชื่อเล่นชื่อดีก็ ถ้าพูดถึงว่าเรียนจบอะไรมาเนาะก็เรียนจบปริญญาโทด้านแอนิเมชันจากซานฟรานซิสโกนะครับแต่ว่าทำงานอยู่ในวงการแอนิเมชัน
ค่ะ
ช่วงหนึ่งนะแล้วก็ไปดูแลพ่อแม่ป่วยแล้วหลังจากนั้นก็กลับมา
ค่ะ
ทำงานด้านอื่นแทนก็ไปเขียนบทละครโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าพูดกันตรงๆก็คือเราจะห่างจากวงการแอนิเมชันมา นิดนึงใช่มา
ระยะหนึ่งใช่ค่ะ
แอนิเมชันกับละครมันก็มีความข้องเกี่ยวนะบันเทิงเหมือนกันเผอิญว่ายังมีน้องชายที่อยู่ ในวงการนี้หมายความว่าเป็นผู้กำกับหนังโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังได้มีการพูดคุยหรือน้องๆหรือนักเรียนที่เคยสอนสมัยที่ยังเป็นอาจารย์อยู่เนี่ยก็ ยังพูดคุยกันอยู่บ้างได้รู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่ได้อัปเดต100%ครับ
ค่ะก็
ประมาณนั้น
ประมาณนี้นะคะก็มีความเกี่ยวข้องใน
ใช่ ในอดีตใช่
อดีต เหมือนเว้นช่วงออกมาระยะหนึ่งออกอดีตการเลยนะคะ
ในอดีตการเออใช่
งั้นเราก็มาเริ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนประเด็นกันเลยนะคะ
<laughs> ได้ครับ เออ
EP นี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับการทำงานในวงการแอนิเมชันไทยของคุณดีนะคะ เริ่มจากมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับวงการแอนิเมชันไทยยังไงบ้างคะ
ก็เริ่มต้นก็ทำงานบริษัทแรกเลยนะครับก็คือ Imagimax ถ้าสมมติว่าคนเป็นคนรุ่นเก่าๆนะจะรู้จักบริษัทนี้อะไรเงี้ยก็งานส่วนใหญ่ตอนนั้นจะเป็นงานพวก โฆษณา เกม เกมนี้จะเป็นเกมที่รับมาจากต่างประเทศนะครับแล้วก็มีทีวีซีรีส์ของเยอรมันเรื่องหนึ่งที่ได้ทำ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มี หนังใหญ่ที่ทำในเมืองไทยตอนนั้น
ค่ะ
ผมเขารับมาหลายเรื่องละบริษัทรับมาหลายเรื่องแต่ผมทำแค่เรื่องเดียว
อ๋อ
เออแต่ก็รู้ขั้นตอนการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
อันนั้นก็คือประวัติก็คือทำแล้วก็หลังจากนั้นก็เปลี่ยนไปอยู่ กันตนาก็คือไปทำก้านกล้วย
อ่าค่ะกัน
ในตำแหน่ง line producer
ค่ะ
ทำอยู่ได้ ปีหนึ่งเพราะเซ็นสัญญาไว้ปีหนึ่งแต่มันไม่จบ แต่ผมว่าจบแล้ว
อ๋อโอเค
<laughs> ผมก็เลย
โอเคก็เลย move ออกมาอ่า
หมดหน้าที่ตัวเองนะก็เลยคิดว่าไม่อยู่ดีกว่าก็เลย มาตั้งบริษัทตัวเอง
อ่าค่ะ
ชื่อทีละเฟรม แล้วตอนนั้นก็ทำงานบริษัทตัวเองไปได้พักหนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกก็คือพอพ่อแม่ป่วยปุ๊บก็หยุดแล้วก็ไปดูงานไปดูพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าก็เลยเป็นช่วงพักเบรก
ใช่ใช่
พักก่อนไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไร
อ๋อโอเคค่ะ แล้วก็เป็นประสบการณ์คร่าวๆเกี่ยวกับของคุณดีเกี่ยวกับในวงการนะคะแล้วก็ต่อมาเนี่ยคุณดีคิดว่าความเห็นที่ของคุณดีที่มีต่อวงการแอนิเมชันไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านบุคลากรด้านเทคนิคการสร้างหรือว่าด้านการตลาดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ถ้าในอดีตนะครับขออนุญาตแบ่งเป็นภาคที่เราเคยอยู่กับภาคที่เราได้ยิน
ค่ะ ค่ะ
นะ ก็คืออดีตกับปัจจุบันแล้วกัน ในอดีตที่ตอนผมอยู่เนี่ย ตอนที่ผมมานะปี 2000 คนยังรู้จักแอนิเมชันน้อยมากหรือแม้กระทั่งตอนที่ไปเรียนเนี้ยแล้วพ่อแม่ถามว่าเราเรียนอะไรแล้วบอกเรียนแอนิเมชันเนี่ยไม่เข้าใจไม่ค่อยแล้วพอบอกว่าเรียนวาดการ์ตูนเขาก็ยิ่งฮะการ์ตูนจะหากินยังไงคือไม่เข้าใจว่าเราเรียนอะไรกันอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ อืม ใช่ ใช่ใช่ อ่า
ก็ต้องคอยส่งงานมาให้ดูอะไรเงี้ย
เราทำอะไรแบบนี้อยู่นะ
ใช่ว่าทำแบบนี้อยู่เขาก็ไม่เข้าใจเขาไม่เข้าใจเพราะว่าสมัยก่อนมันไม่ได้มี อีเมลอีเมลก็ไม่มีด้วยใช่เราส่งเป็นคลิปส่งอะไรไม่ได้เลยเราก็ได้ส่งแต่ว่าเป็นรูปภาพผ่านจดหมายมาอย่างเงี้ย
YouTube หรือว่าอ๋อ อ่า
เขาก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็พูดแต่ว่าเวลาเขาคุยกับเพื่อนบ้านเขาก็จะบอกว่า ลูกเรียนทำการ์ตูนทุกคนก็จะงงงงเวอร์เวอร์อะไรอย่างเงี้ยพอกลับมาก็มีคนกลุ่มหนึ่งกลับมาก่อนหน้าคือรุ่นพี่ผมเขาก็มาตั้งบริษัทกันอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับมันเป็นช่วงที่ วงการไทยเนี่ยเพิ่งรู้จักกับแอนิเมชันแล้วโดยเฉพาะโฆษณา
ค่ะ
ช่วงนั้นโฆษณาส่วนใหญ่จะเป็นพวก ไม่พูดผลิตภัณฑ์แชมพูสระผมยา
อ่า
สีฟัน
ใช่ใช่
ที่จะเป็นเม็ดเม็ดเป็นฟองสบู่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่
มันก็จะเป็นพวกนั้นอ่ะเราก็จะทำมาแล้วเราก็รู้สึกว่าความยากของมันเนี่ยคือการทำให้ ลูกค้าเราเข้าใจขั้นตอนการทำงานแอนิเมชันเพราะว่าลูกค้าเหมือนซื้อของคือวางเงินปุ๊บต้องได้ของปั๊บ
อืม
แต่เราอ่ะขั้นตอนการทำงานมันยาวนึกออกไหมฮะแอนิเมชันคงจะรู้ว่าขั้นตอนการทำงานมันยาวแต่ว่าขั้นตอนของ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ต้องใช้ขั้นตอนสร้าง
การทำโฆษณามันก็ยาวเหมือนกันคือกว่ามันจะผ่าน copyright กว่ามันจะผ่าน storyboard ผ่านลูกค้าถ่ายทำจนมาถึงเราอ่ะเหลือเวลาให้เราแค่2วัน
ค่ะ
แล้วก็จะ on air แล้วอย่างเงี้ยซึ่งใน process ของการทำงานตอนนั้นอ่ะ2วันอ่ะมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยมันก็เลยทำได้เท่าที่ทำได้
ค่ะ
มันก็จะออกมาเอาต้องยอมรับเลยว่าเห็นผลงานตัวเอง ตอนนี้ในอดีตเนี่ยรู้สึกว่ามันเยินมาก
มัน
<laughs> แต่เราก็คือเรียกว่ากินนอนกันใต้โต๊ะเลยนะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันเขาโทรหาเราตี 3ตี 4อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วช่วงนั้นแอนิเมชันไทยมันก็ฮิตมันก็ไปตามพวก jingle รายการพวกเข้ารายการพวก title รายการอะไรเงี้ยทุกคนก็จะทำเป็นการ์ตูนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ่าใช่ อ่าอ่า
อย่างที่บอกระยะเวลากับราคาเนี่ยมันไม่ได้กับ สิ่งที่เราทำคือเขาให้เราเวลาเราสั้นมากเขาจะเอาถูกเร็วดี
เท่านี้ โอ้เป็นไปไม่ได้
นึกออกไหมมันเป็นไปไม่ได้มันมีที่ฟู้ดแลนด์ที่เดียวไงมันไม่มีที่อื่นแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เราก็ไม่ได้เราก็ทำได้แค่ถูกกับเร็วมันไม่ดี
เป็นไปไม่ได้ ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
เขาเลือกถูกกับเร็วเขาไม่เลือกดีในวันนั้นนะ
อ่า
แต่บริษัทอื่นเลือกดีก็มีนะเราไม่ได้ blame ใครนะ นั่นแหละก่อนก็จะเป็นแบบนั้นแล้วมันเป็นการทำความเข้าใจ กับลูกค้าเป็นส่วนใหญ่ซึ่ง คนที่จะมาเป็น AE ระหว่าง บริษัทโฆษณาเอเจนซี่กับลูกค้าเขามีกันมานานแล้ว
ใช่
แต่ AE ระหว่างคนทำคอมพิวเตอร์
เราต้องเข้าไป
กับบริษัทเอเจนซี่เนี่ยมันไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเป็นเองแล้วเราก็จะต้องรู้สึกว่าเราต้องทนกับในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้
ใช่ ค่ะ อืม
หลายอย่างมากแล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะในขณะที่เราคุย storyboard กันนะเรารู้ว่ามันทำไม่ได้เช่นน้ำกระเด็นน้ำหยดหนึ่งในวันนั้นเนี่ยมันใช้เวลานานมากอะไรเงี้ยน้ำหยดละล้านเคยได้ยินไหมนั่นแหละประมาณนั้น
ใช่ใช่
มันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเคยทำโฆษณา ปูนซีเมนต์ที่เป็นจิ้งจก
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็พอไม่มีรอยร้าวแล้วหาทางกลับบ้านไม่ถูกแล้วก็ตกลงมาไอ้จิ้งจกตัวนั้นเนี่ยตอนที่ทำก็ต้องไปจับจิ้งจกมาจริงๆอะไรเงี้ย ก็ทำจิ้งจกมาเหมือนจริงเลยตาม brief ทุกอย่างปรากฏว่า AE ไม่ชอบ
อ่ะ
บอกว่าอยากให้มันน่ารัก
ค่ะ
ดูจิ้งจกแล้วน่ากลัวก็ไปทำให้มันน่ารักก็ทำเป็นการ์ตูนพอทำเสร็จส่งกลับไปลูกค้าบอกไม่เอาจะเอาจิ้งจกเหมือนจริง
อ๋อ ก็คือเปลี่ยนเออ
มันคือใช่มันมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้หลายครั้งทุกครั้ง
ใช่
มันเราก็เรียนรู้ว่าสุดท้ายแล้วเราจะต้องคุยว่าใครคือผู้ตัดสิน งานนี้
อืม
ลูกค้าหรือบอร์ดหรือใคร ที่ไม่ใช่ AE
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่ AE พูดเราจะถามเลยว่านี่คือความคิดเห็นของใครเพื่อเรากลัวว่าเราจะเป๋
ค่ะ
นึกว่าพอเราทำไปแล้วมันถอยหลังกลับยากอะไรอย่างเงี้ยจะประมาณนั้น
ใช่
แล้วพอไปถึงขั้นตอนที่ทำหนังเนี่ย มันก็มีขั้นตอนที่ยากอย่างหนึ่งคือ คนไทยณเวลานั้นไปมองที่ภาพความสวยงามไปมองที่เทคนิค มากกว่าเนื้อเรื่องแต่ผมจะบอกว่าหนังละครทุกอย่างเลยนะ คอนเทนต์คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเนื้อเรื่องคือสิ่งที่สำคัญที่สุดพอทำไปแล้วเนี่ยตอนนั้นนะเนื้อเรื่องมันยังไม่โอเคอะ
ใช่ อืม
ตอนที่ทำนะ แต่ตัวละ character อะไรเนี่ยฝรั่งดีไซน์มาสวยงามมากเลยนะมันก็เลยมาช้าตรงที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องใหม่เอาคนเขียนบทใหม่เข้ามาเนี่ยช่วงนั้นแหละคือช่วงที่ผมออกแล้ว
อ๋อ
ผมจะไม่รู้เนื้อเรื่องแล้วเพราะตอนแรกอะตอน เวอร์ชันแรกที่ผมทำเนี่ยมันเหมือน Lion King เลยอะ
อ๋อค่ะ
เป็น Lion King ภาคช้างอะเพราะว่าฝรั่งเป็นคนทำเขาไม่ได้เข้าใจประวัติศาสตร์ไทยมากอะไรเงี้ยตอนหลังเอาคนไทยเข้ามาทำเอาผู้กำกับไทยเข้ามาทำมันก็เลย
<laughs> อ่า
ดูออกมาดีงามเลยอะไรเงี้ยซึ่งตอนที่เราดูงานแล้วก็บอกไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้นะภาคหนึ่งนะ ประมาณนั้น
ประมาณนี้นะคะ
ครับ
ก็ แล้วประเด็นต่อมาก็คืออย่างที่พูดกันว่า คนไทยก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจ
ตอนนั้นนะ
งานนะใช่ใช่ในตอนนั้นอยากไม่เข้าใจเรื่องพวกมองที่เทคนิคมากกว่าเนื้อเรื่องใช่
ใช่ รวมทั้งเมื่อกี้คุยกับเพื่อนที่เปิดบริษัทบอกว่าทุกวันนี้นักเรียนที่จบมานะ ใช้งานได้เลยไหมรวมทั้งคุยกับน้องชายเมื่อวานเจอน้องชายไปขายงานกัน ก็เขาบอกว่าเด็กที่จบมาก็คือเก่งขึ้น เก่งในแง่เทคนิค
อืมค่ะ
คนไทยเป็นคนที่ตั้งแต่ผมสอนหนังสือแล้วนะคนไทยเป็นคนที่เน้นเทคนิคคือ เวลาเปิดคอมพิวเตอร์มาเคยใช้ Photoshop อะไรพวกนี้ต้องรู้ทุกปุ่มไอ้ปุ่มนี้ทำอะไรปุ่มนี้ทำอะไรปุ่มนี้ทำอะไรแต่ตอนที่ผมเรียนอ่ะ
อ๋อใช่ใช่
ปุ่มไหนที่มันไม่มีประโยชน์ไม่ต้องไปยุ่งกับมันงานเราเวลาฝรั่งสอนนะงานเราทำอะไรเราทำแค่ตรงนั้น ให้ดีที่สุดงานดีไซน์ให้ดีที่สุดแต่ในขณะที่เวลาสอนคนไทยเนี่ย ต้องมานั่งไล่สอนทีละปุ่มทีละปุ่มทีละปุ่มเวลาเราสอนเราสอนตามฝรั่งว่าสมมติเรากำลัง animate อันนี้อยู่เขาก็จะถามว่าพี่แล้วปุ่มนี้ทำอะไร ผมให้นักเรียนเรียกผมว่าพี่นะ
ค่ะ
ปุ่มนี้ทำอะไรปุ่มนี้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยบอกเดี๋ยวเรายังไม่ยุ่งกับปุ่มนี้เรายังไม่ยุ่งเรายังไม่ยุ่งเราเอางานตรงนี้ก่อนว่าเราจะทำงานชิ้นนี้เช่นคนเดินด้วย วัดด้วยอะไรบ้างเหมือนเราทำแกงเขียวหวานอ่ะเราก็จะอยู่กับ ingredient แค่นี้เราจะไม่ไปถามอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับแกงเขียวหวานถูกไหมเราจะสอนแบบนี้แต่คนไทยก็ยังยึดคำว่าเทคนิค
ยึดว่าใช่ต้องรู้ทุกอย่าง
แล้วพอลงมือทำงานเวลาทำงานมา สิ่งที่เสียเวลามากเลยแทนที่จะไป design character หรือดีไซน์การ movement ไปนั่งหาว่าจะเอาเทคนิคอะไร
ค่ะ
ในตอนนั้นนะตอนนี้ผมไม่รู้นะในตอนนั้นนะนั่งแบบเอาเทคนิคมาข่มกันอะใช้วิธีนี้ดีกว่าใช้วิธีนี้ดีกว่าอัดทุกอย่างที่ตัวเองรู้ลงไปอย่างเงี้ยโดยลืมความเป็นศิลปะ
ค่ะ
ไป
ค่ะ
ชั่วขณะนะพองานมันออกมามันก็เลยดูขาดขาดเกินเกินอะไรอย่างเงี้ย พอเมื่อกี้คุยกับเพื่อนก็บอกเด็กสมัยนี้ก็ยังเป็น
อืม
ก็คือเน้นเทคนิคเพราะฉะนั้นคนที่เป็น head ต้องคอยมาบอกว่าเอาแค่นี้พอเรากำลังทำอันนี้อยู่เราต้องการความสวยงามของภาพนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คนไทยเน้นเทคนิคผมมีความรู้สึกแบบนั้นเด็กไทยแล้วกันนะมีความรู้สึกว่ามันตื่นตัวกับเทคโนโลยีใหม่ที่มันอยู่ตรงหน้านึกออกไหม
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วมันก็เหมือนคนมันก็เป็นทุกวงการนะเวลามันมีอะไรใหม่คนไทยจะพุ่งเข้าไปหามันเร็วมากเลยและเรียนรู้มันเร็วมากแล้วก็ไวมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้รู้เลยว่าจริงๆแล้วมันใช้ทำอะไรใช้ประโยชน์ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตื่นเต้นต้องเรียนรู้ให้ได้อืม
ประมาณนั้นนะครับ
ก็ประมาณนี้ค่ะแล้วก็
ใช่
ต่อมาคือทัศนคติของคุณค่าทางงานศิลปะไทยเนี่ยมันมีผลต่อการผลิตงานไหมคะ
จริงๆแล้วมันมีมากนะเหมือนกับละครอ่ะอันนี้พูดถึงละครอ้างอิงละครมันจะเข้าใจง่ายตรงที่ว่าถ้าเนื้อเรื่องดีอ่ะทำอะไรออกมามันก็คือสนุก
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่า เหมือนกับงานแอนิเมชันถ้ามันมีความเป็นศิลปะมันดูสวยงามเนื้อเรื่องมันดี ไม่ว่ามันจะใช้เทคนิคด้วยการวาดมือทีละเฟรมหรือว่าใช้เทคนิคแอนิเมชันหรือมันอาจจะไม่มีอะไร special effect ที่หรูหราแต่ถ้ามันดึงใจคนได้อะมันคือจบ
ใช่
นึกออกไหม
ค่ะ
เราจะใส่อะไรลงไปก็ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราว่าคุณค่าทางศิลปะคุณค่าทางการเล่าเรื่องอ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำงานสายนี้เลยเพราะว่าคอนเทนต์มันคือพระเจ้า
ค่ะ
เออประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ ก็นี่นะคะก็เป็นประสบการณ์ต่างๆแล้วก็ความคิดเห็นเกี่ยวกับ ของคุณดีนะคะเกี่ยวกับในการทำงานวงการแอนิเมชันไทยนะคะค่ะใน EP นี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปเท่านี้ก่อนนะคะหวังว่าเพื่อนๆที่ได้เข้ามาฟังเนี่ยจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆนะคะแล้วก็แนวความคิดใหม่ๆความรู้ใหม่ๆเข้าไปด้วยกันค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ